รู้จัก LOLE ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ Blackout ซ้ำรอยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังนะคะ คุณคิดว่าไฟฟ้าสำคัญกับชีวิตเรามากแค่ไหนคะ คิดง่ายๆ ถ้าเราลองไม่มีไฟฟ้าใช้สักหนึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่มีแบตสำรองดู คุณคิดว่าเราจะอยู่กันได้ไหมคะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่สำคัญกับทุกๆชีวิต โดยเฉพาะชีวิตในเมือง ตั้งแต่เราตื่นลืมตาเราก็ต้องเปิดไฟ ชาร์จโทรศัพท์ เสียบคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งการบังคับจราจรก็ต้องมีสัญญาณไฟจราจรถูกต้องไหมคะ ถ้ามีไฟฟ้าใช้นี่แย่เลย แต่จริงๆแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าในประเทศไทยเคยเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับทั้งประเทศมาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเราเรียกเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่าเหตุการณ์ Blackout ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดไฟฟ้าดับพร้อมกันทั่วทั้งประเทศที่ยาวนานกว่า เก้า ชั่วโมงค่ะ ซึ่งสาเหตุก็เกิดมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของโรงงานพระนครใต้ที่เป็นแหล่งจ่ายไฟหลักของประเทศนั้นเกิดเหตุขัดข้องขึ้นนั่นเองค่ะ หรือว่าจริงๆ อย่างเคสไฟฟ้าดับพร้อมกันทั่วทั้งประเทศนี่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในบ้านเรานะคะ ในต่างประเทศหนึ่งในเหตุการณ์ไฟฟ้าดับที่ถือว่าเป็นที่จารึกในหน้าประวัติศาสตร์เลยก็คือเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกิดเหตุไฟฟ้าดับนานถึง สอง วันที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ หรือว่าอย่างล่าสุดนะคะเพิ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ที่กรุงแมนฮัตตันซึ่งเป็นย่านธุรกิจสำคัญของนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาอีกเหมือนกัน แต่คราวนี้ดับถึง ห้า ชั่วโมง แต่แค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะ ส่งผลให้ทั้งภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจกว่า เจ็ดหมื่น แห่งไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ค่ะ ซึ่งสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากระบบขัดข้องที่สถานีไฟฟ้าย่อยแห่งหนึ่ง รวมถึงเกิดการระเบิดขึ้นนั่นเองค่ะ และคุณรู้ไหมว่าไฟดับครั้งหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายมากขนาดไหน มันเคยมีการศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ระบุเอาไว้ว่าหากเกิดไฟฟ้าดับหนึ่งครั้งจะมีมูลค่าความเสียหายสูงถึง เก้าหมื่น บาทต่อหนึ่งครั้งเลยทีเดียวค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่านั่นมันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปัจจุบันผ่านมาเป็น สิบ ปี มันต้องมีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมากกว่านั้นแน่นอน หรือบางอย่างเนี่ยโอ้โหมันประเมินเป็นตัวเลขแทบจะไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากให้เกิดไฟฟ้าดับขัดข้องหรือว่าผลิตไฟฟ้าไม่เพียงพอมันต้องทำยังไงล่ะต้องบอกนะคะว่าหลังจากที่ช่วงโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้น ปริมาณการใช้ไฟของทุกภาคส่วนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้หน้าร้อนที่สุด ใกล้จะแตะจุดพีคของการใช้ไฟแล้ว ปีนี้นะคะก็มีการคาดการณ์การใช้ไฟของคนไทย น่าจะแตะสูงถึง สามหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์ถือว่าสูงที่สุดในรอบ เจ็ด ปีเลย ซึ่งก็เป็นการคาดการณ์จากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.นั่นเองค่ะ ซึ่งตามปกตินะคะกระทรวงพลังงานเนี่ยก็จะมีการเตรียมแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าหรือว่า พี ดี พี Power Development Plan เอาไว้อยู่แล้ว ก็คือจะมีการจัดหาแหล่งผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอต่อปริมาณการใช้งาน โดยแผนที่เรียกว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าสำรอง หรือที่เรียกว่า Reserve Margin นั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นการวัดกำลังการผลิตไฟฟ้าสำรองจากจุดเพียงจุดเดียวก็คือจุดพีคในรอบ หนึ่ง ปี มาวัดความต้องการการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของปริมาณการใช้ไฟฟ้าทั้งประเทศ ซึ่งก็เป็นแผนนะคะที่ใช้กันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเวลามันผันผ่าน มันก็ไม่ค่อยที่จะสอดคล้องกับปริมาณการใช้ไฟฟ้าของคนในปัจจุบันแล้วที่ความต้องการการใช้ไฟมีความคาดการณ์ได้ยากขึ้นทุกวัน เนื่องจากมีพฤติกรรมการใช้ไฟที่เปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ คือเราทุกคนเนี่ยต่างก็มีสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ เสียบชาร์จกันตลอดทั้งวัน ต้องใช้ไฟกันทั้งวันเลย รวมไปถึงมีความต้องการในเรื่องของการใช้รถไฟฟ้า เช่นรถ อี วี มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆมากมายที่มีความจำเป็นต้องใช้ไฟตลอดเวลา และใช้ไฟกันมากขึ้นด้วยค่ะรวมถึงประเทศไทยเองนะคะก็มีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน แล้วก็พลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นด้วย ก็ยกตัวอย่างเช่นอ่ะพลังงานจากลม พลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานที่ถือว่ามีความไม่เสถียรสูงค่ะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์การสำรองไฟฟ้าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันวัดแค่จุดเดียว จุดที่พีคที่สุดไม่ได้ต่อไป แต่ต้องเป็นการวัดจากทุกๆช่วงเวลาแทน ซึ่งตามมติของกพชในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงให้เปลี่ยนมาใช้เกณฑ์ LOLE มาประกอบการพยากรณ์กำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยนั่นเองค่ะ แล้วเกณฑ์ LOLE คืออะไร เกณฑ์ LOLE หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ ดัชนีโอกาสเกิดไฟฟ้าดับ หรือ Loss of Load Expectation ค่ะซึ่งจะเป็นเกณฑ์การวัดปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่ถูกยอมรับในระดับสากล หลายประเทศก็ใช้อยู่ เช่นสหรัฐอเมริกา เกาหลี สิงคโปร์ รวมถึงบ้านใกล้เรือนเคียงเราอย่างมาเลเซีย เนื่องจากสามารถวัดปริมาณการใช้ไฟได้จากทุกช่วงเวลา จึงทำให้ประเทศมีความมั่นใจในเรื่องของความมั่นคง ในระบบพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นค่ะอย่างของไทยเราตั้งเป้าตัวเลขค่า LOLE อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด วันต่อปี สหรัฐอเมริกากำหนดเกณฑ์ LOLE ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง วันต่อปี มาเลเซียกำหนดเกณฑ์ LOLE ไม่เกิน หนึ่ง วันต่อปีค่ะ แล้วจากเกณฑ์นี้ประเทศไทยเรามีโอกาสเกิดไฟฟ้าดับมากน้อยแค่ไหน ต้องบอกว่าเกณฑ์ตัวเลขนี้นั้นถือว่าเป็นเกณฑ์ตัวเลขที่เหมาะสมกับประเทศไทยแล้วค่ะ เพราะผ่านการศึกษามาอย่างดี การันตีได้ว่าประเทศไทยจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าใช้ที่เพียงพอ ไม่กระทบต่อภาคอุตสาหกรรม และสามารถตอบสนองการใช้ไฟฟ้าทั้งในแง่ของประสิทธิภาพและก็คุณภาพในการบริการทุกชั่วโมงและตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมทั้งยืนยันได้เลยตรงนี้นะคะว่าไม่ว่าจะใช้เกณฑ์การวัดปริมาณการใช้ไฟแบบไหนก็ไม่กระทบในเรื่องของค่าไฟที่ประชาชนต้องจ่ายอย่างแน่นอนค่ะ ก็มีข้อสงสัยที่ว่าแผน พี ดี พี แบบใหม่เนี้ยที่มีการใช้เกณฑ์ LOLE แบบใหม่ จะส่งผลกระทบต่อการขึ้นค่าไฟ อันนี้บอกเลยนะคะว่าในข้อเท็จจริงนั้นมันไม่เกี่ยวกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผน พี ดี พี ตัวดั้งเดิมของประเทศไทย ก็ใช้เกณฑ์วัดความมั่นคงของระบบไฟฟ้าเนี่ยสองแบบควบคู่ไปพร้อมๆกันอยู่แล้ว ทั้งเกณฑ์แบบ Reserve Margin แล้วก็เกณฑ์การวัดแบบ LOLE ค่ะ ใช้มานานควบคู่กันกว่า สิบ ปีแล้วซึ่งในปัจจุบันปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าไฟของเราเพิ่มขึ้นนั้นมันมาจากต้นทุนของเชื้อเพลิงที่มีความผันผวนสูงต่างหากค่ะ และยังมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเพิ่มอย่างเช่น ภาวะสงคราม ราคาจากตลาดโลกที่จะมีความสูงขึ้น ซึ่งราคาต้นทุนของเชื้อเพลิงเนี่ยคิดเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการพิจารณาปรับขึ้นค่าไฟเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสบายใจว่าไม่ว่าจะใช้เกณฑ์ไหนในการวัดปริมาณการใช้ไฟของประเทศไทยก็ไม่ต้องเสียเงินจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งเกณฑ์นี้นะคะก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าเกณฑ์ใหม่ LOLE นั้นจะทำให้ประเทศไทยสามารถผลิตไฟที่มีคุณภาพ และก็มีปริมาณที่สอดคล้องกับความต้องการการใช้ไฟของคนไทยทั้งประเทศอย่างเพียงพอและก็เสถียรแน่นอนค่ะ